ฟังด่วน ว่างงานจากน้ำท่วม ประกันสังคมจ่ายเยียวยาทั้งนายจ้างและลูกจ้าง สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ มาพบกันในวันที่ 12 ตุลาคม 2564 และเช่นเคยค่ะ ทางช่องมาอัปเดตข้อมูลข่าวสาร มาแจ้งข่าวสาร สิทธิประโยชน์ต่างๆ การเยียวยาต่างๆ จากทางรัฐบาล ซึ่งข่าวสารในวันนี้นะคะ จะเป็นข่าวสารของพ่อแม่พี่น้องกลุ่มไหน เดี๋ยวเราไปรับฟังพร้อมๆ กันค่ะ แต่ก่อนไปรับฟังข่าวสารดีๆ นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนสำหรับคลิปข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆ วันด้วยนะคะ ประกันสังคมจ่ายเยียวยาว่างงานจากน้ำท่วมทั้งลูกจ้างและนายจ้าง เดี๋ยวเรามาฟังรายละเอียดวิธีขอรับเงินช่วยเหลือได้ที่นี่นะคะ นางสาวลัดดา แซ่ลี้ โฆษกสำนักงานประกันสังคม เปิดเผยถึงกรณีประกันสังคมจ่ายเยียวยาช่วยเหลือนายจ้างและลูกจ้างในพื้นที่น้ำท่วมว่า เป็นไปตามกฎกระทรวงช่วยเหลือลูกจ้างที่ประสบอุทกภัยน้ำท่วมนะคะ โดยสำนักงานประกันสังคมจะจ่ายเงินเยียวยาช่วยเหลือให้ 50% ของค่าจ้าง เป็นเวลา 180 วัน สำหรับเงื่อนไขรับเงินเยียวยาน้ำท่วมนะคะ นายจ้าง สถานที่ประกอบการนายจ้างถูกน้ำท่วม ไม่สามารถเปิดให้ทำงานได้ ลูกจ้าง บ้านพักอาศัยอยู่ในพื้นที่ถูกน้ำท่วม ไม่สามารถเดินทางมาทำงานได้ จ่ายเงินสมทบมาแล้วไม่ต่ำกว่า 6 ใน 15 เดือนนะคะ ตั้งแต่วันหยุดงาน โดยนับย้อนหลังไป 15 เดือน จ่ายสมทบมาแล้ว 6 เดือน นางสาวลัดดากล่าวว่าที่ต้องกำหนดให้จ่ายเงินสมทบมาแล้ว 6 เดือนนะคะ เนื่องจากมีบางกรณีที่จ่ายเงินสมทบแบบฟันหลอ เช่น เดือนนี้มาทำงานก็มีเงินสมทบ เดือนที่ไม่มาทำงานก็ไม่มีเงินสมทบนะคะ จึงต้องนับย้อนหลังไป 15 เดือน สำหรับการยื่นขอรับเงินว่างงานกรณีน้ำท่วมนะคะ ถือเป็นการว่างงานจากเหตุสุดวิสัย ต้องยื่นแบบ สปส. 2-01/7 กรณีว่างงานจากเหตุสุดวิสัยจากอุทกภัย ลูกจ้างสามารถยื่นขอรับเงินชดเชย พร้อมแนบสำเนาสมุดบัญชีเงินฝากของลูกจ้าง และหนังสือรับรองจากนายจ้าง และนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะ ที่ทางช่องมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับทราบกัน หากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆ วัน สำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ